สวัสดีครับ มาแล้วมาแล้วครับป๋าโก้ลำเพลินOFFlClAL ครับ พี่น้อง ได้หม่องจอดแล้วพี่น้องได้หม่องจอดแล้ว ให้หน้าคือเก่าแล้วครับพี่น้อง จอดนำกัน4คันครับ จอดข้างเวทีเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้เข้าหลังเวทีพอดีเพิ่น ไถ ให้ลงมาให้หน้าให้นี่ จอดเรียงแถวครับคันละ2แถวครับ บ่อยู่ใกล้กันอยู่ไกลๆกันเดี๋ยวก็ว่าเหม็นควันกันอีก <laughs> โดยเฉพาะรถป๋าโก้ก็ควันเหม็นหลายโอ้เอาว่าไป ครับ รถป๋าเอก ต่อท้ายได้รถแม่ลำไยครับอันนี้อาจารย์นักดนตรีมันต้องออกก่อนครับที่หนึ่งครับ ธนดลครับ ธนดลคนเสียเส้น <laughs> ฉายาหมู่เอิ้น รถป๋าโก้อยู่ ต่อท้ายธนดลครับผม เข้ามาจอด ให้หน้าครับ ทางลงมาครับ ก็ดินทรายครับดินทราย ไถครับมันไถคันแท่หน้าออกครับ ดินทราย อีกกระยุกเจอกระยุกบ่แห้งแต่ว่าเรื่องง่ายบ่ต้องไปเว้าถึงครับ ง่ายแห้งครับ นี่ครับ เวทีเพิ่นครับ เวทีได้หม้องตั้งละ เวทีก็มีปัญหาก็ซ่อมกันไปครับ ตั้งทุกมื้อรื้อทุกมื้อก็ต้องมีการ ขาดการหลุดการ แตกนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะครับ แต่ไม่ได้เชื่อมได้หยังกันแน่แล้วก็ดามกันครับตาม สภาพครับมันใช้งานทุกมื้อเด้ ป้าแตนเราเตรียมพร้อมเลยครับ ที่ปั่นไฟครับ สุดยอดเลยสุดยอดเลย สุดยอดเลย แสดงออกมาใหม่ครับพี่น้องผมว่าเขาเห็นครับ 5,500 วัตต์ เบนซินครับเบนซินครับ ใส่แบบนี้เนาะติดแอร์บ้านใส่ทั้งรถบัสเนาะพี่น้องเนาะ สุดยอดเลยครับ หนวกหูพี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ่งที่ตั้งเวทีครับ หันหน้าเข้าหาวัดพี่น้องเวทีเฮาหันหน้าเข้าหาวัดเลยครับ ดินทรายล้วนๆเด้อพี่น้องเด้อง่ายกรุบทีบนะครับนี่ครับ ย้อนแสงจักหน่อยพี่น้อง ย้อนแสงจักหน่อย เวทีก็บ่ค่อยเรียบบ่ค่อยราบปานใดนะครับ อาศัยความสามารถพิเศษ เก่งครับอาจารย์เอดีเรามือฉมังครับในการตั้งเวทีนี่แหละครับ เสื้อสีชมพูนี่ครับหัวหน้าครับ พีเอดีครับชื่อเพิ่น
ไม่ได้ไปทอดดอกเทียมมา
ย้อนแสงพี่น้อง กำลังขึ้นโครงสร้าง ขึ้นโครงสร้าง แดดไหม้พี่น้องแดดไหม้
20 บาทนะ
แต่ว่าเขาห่มก็พออยู่ได้อยู่แต่ว่า อยู่แดดนี่ ยังถอยหลังทายเลยนี่ ครับ ปัญหาก็คือครับต้นไม้ต้นนี้เหมือนเดิมครับ มันเป็นต้นไม้ต้นหนึ่งครับอยู่นี่ครับพี่น้อง เกือบกลางเวที แบบเมื่อคืนเลยครับ ต้นเมื่อคืนสิใหญ่กว่าครับต้นนี้บ่เท่าใด นี่ครับพี่น้องวัดอยู่นี่นะพี่น้อง นี่คือวัด วัดเพิ่นอยู่นี่ บ้านคับค่า ชื่อบ้านเพิ่นครับ เลี้ยวเข้ามาจากทางใหญ่ประมาณกิโลนี่แหละพี่น้อง กิโลหน่อยๆครับ จากเส้นทางเดชอุดมครับ โชคชัยเดชอุดมครับ จากแยกบ้านจานมาทางอำเภอเดชพี่น้อง ครับ สำหรับงานคืนนี้เนาะครับ แต่ว่าเป็นติดเขตระหว่างเบญจลักษ์ครับ กันทรลักษ์ เดชอุดมครับ มื้ออื่นผมไปบ้านหนองบัวฮี ผมต้องใส่ไปทางเส้นเดชอุดมครับพี่น้อง แล้วก็ลัดออกไปทางบ้านจิกทางโง่บ้านน้ำโพนี่ครับ ตาม GPS เพิ่นให้ทางมาก็คือบ่ได้เข้าวารินเด้อพี่น้องเด้ ออกบ้านจิกทางโง่เลี้ยวขวาไปเส้นบุณฑริกครับ เส้นทางหากินอยู่ครับเส้นนี้ครับ เส้นทางหากินตอนนำเที่ยวครับ ครับ อัปเดตสถานการณ์ครับพี่น้องครับ ตอนนี้ทีมบ่หลับบ่นอนเริ่มทำการแสดงแล้วพี่น้องครับ ทีมบ่หลับบ่นอนเริ่มการแสดงแล้วท่ามกลางแสงอาทิตย์นะ ไม่ใช่แสงจันทร์ <laughs> ครับผม เอากำลังใจซอยครับ ทีมงานบ่หลับบ่นอน มาม่วนนำกันพี่น้องผู้ใดอยู่ไกลครับ ช่องป๋าโก้ลำเพลิน Official ครับ อัปเดตสถานการณ์สาวน้อยเพชรบ้านแพงให้ท่านได้รับทราบกันครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวรายงานคลิปต่อไปครับ ความฮักแพงแบ่งปันครับผม สวัสดีครับ